งามมาก ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มาบุกอู่ช่างไม้อีกนะครับ อีกรอบหนึ่ง ก็มีของดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆนะนะชาวนาได้ ที่สนใจนะครับ ได้มาลองเอาไปใช้กันนะครับ อะไรที่ว่าดีผมก็นำเสนอให้ เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการตัดสินใจนะครับ ที่จะ เลือกเอาไปใช้ในการทำนานะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็น ขลุบย่ำนาขนาดเมตรห้าสิบนะครับ เป็นแบบใหม่ทรงใหม่ของช่างไม้นะครับ แบบใหม่ทรงใหม่ของช่างไม้นครสวรรค์นะครับ ตัวนี้เป็นถาดเลสนะครับ ถาดเลส ไล่เบา เจาะรู เจาะรูนี่แล้วแต่ลูกค้าจะจะสั่ง อยากได้แบบไหนเจาะได้นะครับ เอารูเล็กรูใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูไล่จากชุดคอเลยครับ นี่ชุดคอจะ หนานะครับ คอหนานะฮะนี่ ตัวนี้หนาไม่แน่ใจว่าน่าจะประมาณสิบมิลหรือเปล่า แล้วก็เกลียวปรับชุบโครเมียม น็อตดำนะครับที่เห็น น็อตดำน็อต แข็งแรงนะฮะน็อตตัวนี้ นี่นี่คือชุดคอ ชุดนี้ก็แยกขายนะครับ ชุดคอนี้ก็แยกขาย พันหกนะครับ พันหกรวมส่ง ตัวนี้คัสซีนี่ก็เป็นเหล็กรางหน้าสอง เหล็กเต็มนะครับ ไล่มานี่ก็เป็นถาดเลดเงา เลดเงาอะไรนะที่ช่างไม้เคยบอกว่าสี่ศูนย์สามหรือเปล่า นะครับ เงา อ่าอันนี้พ่นสีโชว์เงานะครับ พ่นเฉพาะโครง เหล็กนิ้วนะครับ เฉพาะโครงเหล็ก โชว์ความเงาของเลสนะครับ เงาตาแตก แล้วก็ไฮไลท์จะอยู่ที่ ขั้นตอนถัดมาคือ อชุดปรับถาดนะครับ ตัวนี้ ดู ความพัฒนานะครับของช่างไม้ ปรับยังไงก็เป็นคันโยกเอานะครับ นี่เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานของลูกค้านะครับ ไม่ต้องลงมานั่งขันแล้ว เป็นทำเป็นเกลียวเอ่อทำเป็นคันโยก ปรับสูงต่ำเอาเลยนะครับ อยากได้สูงแค่ไหนต่ำแค่ไหนปรับ โยกปรับเอาเลยง่ายนะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่เกลียวปรับ ตอนนี้ขลุบทั้งตัวมีเกลียวปรับอยู่แค่ชุดคอนะครับ สวยงามแน่นหนา ทรงนี้จะเป็นทรง ยืนยืนบนถาดนะ จะเป็นน่า น่าจะเป็นทรงที่ลูกค้าสั่ง คือนั่งบน นั่งนั่งบนไม้กระดาน ขานี่จะหย่อนลงไปบนถาดนะครับ เหยียบบนถาดเลยยืนบนถาดเลยจะเป็นทรงซิ่งนะครับสำหรับ อันนี้สำหรับสายแว้นทางเลน บอกเลยว่าสำหรับสายแว้นทางเลน แล้วก็ เดี๋ยวมาดูคันโยกนะครับตัวนี้ใช้สปริงลัง แล้วก็จะทำล็อกไว้ ถ้าโยกปล่อยมาข้างหน้าก็ถาดก็จะลงลึกนะครับ เนี่ย เนี่ยอันนี้คือสุดแล้ว คือล็อกที่สี่นี่คือลงสุดแล้วนะสุดพื้นแล้วครับ นี่คือล็อกที่สี่ พอได้ระดับแล้วสปริงมันจะดึงดึงคันโยกเข้าไปล็อก นี่นะครับ ไปไหนไม่ได้ครับแน่นมาก ส่วน หัวคันโยกก็จะเป็น หัวยางอย่างดีนะครับที่ช่างไม้เขาทำให้ เดี๋ยวมาโยกขึ้นดูนะครับก็ดึงออกมาปุ๊บแล้วก็ยกปุ๊บปุ๊บโอ้ สปริงแข็งมากครับ นี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ เป็นไง แล้วก็เหล็กคานนี่จะเป็น น่าจะเป็นเอ่อ นิ้วครึ่งหรือเปล่า บางโคนซิ่งนะครับ ง่ายมากครับง่ายต่อการใช้งานมากเลย อยากได้สูงต่ำโยกเอาเลย ลูกลูกตัวนี้จะเป็นลูกหน้าสามนะครับเป็นใบเกลียวใบปั๊มนะครับ แขนก็แขนเล็กเป็นรางหน้าสองนะครับแล้วก็เหล็ก ตัวนี้เหล็กแผ่นกี่หุนก็ไม่รู้ หนาประมาณแปดมิล ทำสีเขียวตองนะครับ บางโคนก็ห่อให้เรียบร้อย ลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยครับ เป็นแผ่นยางอย่างดี ใช้งานนานนะครับ ชุดนี้ ชุดนี้น่าจะอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย นะครับเพราะว่าเป็นถาดเลทถาดเลทจะเพิ่มจากราคาปกติ หนึ่งพัน บาท ราคาปกติของเมตรห้าสิบก็จะอยู่ที่ แปดพันสามร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับถ้าเอาถาดเลทก็เพิ่มอีก หนึ่งพัน คือเพิ่มอีก หนึ่งพัน ทุกขนาดทุกไซส์ทุกขนาดนะครับถ้าเอาถาดเลท เลทโชว์เงานะครับ ตอนนี้ช่างไม้ก็เอาขุบไปส่งให้ลูกค้าที่ขนส่งนะครับ ยังไม่มา ผมก็เลยเข้ามาถึงก่อนขออนุญาตรีวิวก่อนเลยนะครับก็ท่านใดสนใจก็ ทัก เฟซบุ๊ก ของช่างไม้มาก็ได้ หรือว่าโทรนะครับ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก สาม เก้า หนึ่ง เก้า หรือจะเป็น เบอร์ช่างไม้โดยตรงก็ นี่ครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สี่ แปด ห้า สาม แปด สอง นะครับ ถ้าใครจะใช้ของ ช่วงวันไหนก็ ให้แนะนำให้โทรสั่งล่วงหน้านิดนึงนะครับ ล่วงหน้าสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ถึงจะได้ใช้ของแล้วก็เผื่อระยะเวลาการขนส่งด้วยประมาณ สามถึงสี่ วัน บางท่านเห็นอย่างนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ช่างก็ทำงานอยู่ตลอดนะครับ ไปดูอีกชุดหนึ่งนะครับ นี่ชุดนี้ ชุดนี้ก็ยืนบนถาดเหมือนกัน เป็นถาดเหล็ก เมตรห้าสิบเหมือนกัน ก็ไม่ต่างจากตัว ข้างหน้านะครับ สวยงามครับสวยงาม ที่ร้านไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ก็ถ้าสั่งก็มีมัดจำลงคิวนิดหน่อยนะครับ มัดจำลงคิวไว้นิดหน่อยพอ เอ่อ ถึงกำหนดวันที่จะส่งของถึงจะให้โอนในส่วนที่เหลือนะครับ ที่เห็นก็เป็นล้อเหล็ก วงยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดใบเว้านะฮะใบหก ก็แล้วแต่ลูกค้าสนใจนะครับ สนใจอยากได้แบบไหน สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ ช่างทำให้ตลอด อยากได้แบบไหนจัดให้นะครับ จัดให้ช่างจัดให้ ก็ถ้า มีเพิ่มเติมอะไรนิดๆหน่อยๆช่างเขาก็ไม่บวกเพิ่มนะฮะ แต่ถ้า มันเยอะแล้วก็มีค่าใช้จ่าย มากเกินไปก็อาจจะมีบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ สวยสวยงามมากเลยถาดแบบคันโยก ส่วนสเปคเดิมจะอยู่ด้านในนะฮะ อยู่ในพื้นที่ทำงานของช่างนะครับ สเปคเดิมจะจะนั่งนะครับ จะ นั่งบนบนเอ่อที่นั่งของ ตัวขลุบ แล้วก็ เอ่อวางเท้า วางเท้าจะวางเท้าตรงนี้ แต่นี้น่าจะเป็นทรงซิ่งของลูกค้าสั่งไว้นะครับ ว่าให้เอาแบบนี้แล้วจะยืนบนถาดเอานะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตให้ให้ดูนะครับ แนวใหม่เพื่อง่ายต่อการใช้งานของลูกค้านะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ อุปกรณ์ทำนาของช่างไม้นะครับ ช่างไม้หาดสะเหลานครสวรรค์นะครับ ที่ร้านไม่มีเก็บปลายทางลูกค้าก็สั่ง สั่งแล้วก็ส่ง <laughs> สั่งแล้วก็โอน ช่างก็ส่ง เร่งงานให้ตลอดนะครับ บริการด้วยใจนะฮะช่างไม้ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ยังไงก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยครับ ใครสนใจขลุบถาดปรับแนวใหม่นะครับ ก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับผม คิวช่วงนี้จัดให้เรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ